กระต่ายโดนวิจารณ์เสื้อผ้าหน้าผมครูไพบูลย์รีบฟาดกลับหน้าสั่นขยับตัวทำอะไรก็ดราม่าสำหรับกระต่าย พรรณนิภานักร้องสาวลูกทุ่งที่ล่าสุดกำลังมีผลงานเพลงใหม่ก็เจอดราม่าชาวเน็ตวิจารณ์เรื่องชุดและการแต่งหน้าของเธอจนกระทั่งล่าสุดเธอได้มีการชี้แจงผ่าน Facebook กระต่าย พรรณนิภาแฟนเพจบอกว่าขออนุญาตเล่าถึงดราม่าชุดการแต่งหน้าของเพลง #เจ็บลึกกระต่าย พรรณนิภาใน TikTok ที่ว่าเมคอัพทำให้แก่ดูเหมือนแม่บ้านใช่ครับเพลงนี้เราตั้งใจให้น้องกระต่ายมีอายุราวๆ 30-40 ต้นๆเป็นผู้หญิงวัยสร้างครอบครัวที่ผิดหวังในความรักโดย mood and tone ของเพลงนี้จะออกหม่นๆเศร้าๆสูญเสียมืดดำในขณะที่ไพบูลย์แสงเดือนได้เคลื่อนไหวโพสต์ข้อความข้างต้นเช่นกันและในช่องทาง TikTok ครูไพบูลย์ฟาดกลับชาวเน็ตตำหนิแรงทั้งบอกว่าขออนุญาตนะครับพวกบอกว่าบ่ผ่านไม่สวยแม่ป้าต่างๆนานาขอถามแน่พวกมึงสร้างประโยชน์อย่างครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านและหนีไปอย่ามาป่วน